พี่โชจู นุชออกไปไหน พี่โชจู ราเมง นุชบอกว่าจะออกไปหาซื้อของกิน กับอาหารแมว ขนมแมวเลีย มาให้พวกเราดา พี่โชจู เมื่อไรนุชจะมา ราเมงหิวแล้วนะนี่ พี่โชจู ราเมง เหมือนพี่ได้ยินเสียงนุชมาแล้วเลย ราเมงได้ยินไหม ได้ยิน พี่โชจู ราเมง เราออกไปดูนุชกันเถอะ ว่านุชได้อะไรมาเด้ง ราเมงไปไหม ไปก็ไป พี่โชจู เร็วๆ ราเมง ไปกันเถอะ นุชไปได้อะไรมาเยอะแยะแท้ นุชไปซื้อมาม่ามา เอามาไว้ต้มกิน นุชทำไมไม่ซื้ออย่างอื่นเอามาไว้กินเด้งล่ะ นุชไม่มีตังค์ นุชเอาตังค์ไปซื้อขนมแมวเลียทรายแมว อาหารแมว เอามาไว้ให้พวกโชจูกินจนหมดแล้ว นุชได้เหลือตังค์แค่ซื้อมาม่าเอามาไว้ต้มกินกับข้าว นุชเดี๋ยวพวกเราจะช่วยนุชทำงานเด้อ พวกเราจะตั้งใจถ่ายคลิป นุชจะได้มีรายได้เอามาไว้เลี้ยงพวกเรา จริงไหมราเมง จริง พี่โชจู ราเมงไปไหน ราเมงอยู่ทางนี้ ราเมงมาหาพี่โชจูทางนี้ไง แบบนี้น่ารักไหมนุช ถ่ายคลิปหรือยังพวกเราทำแบบนี้น่ารักไหม พี่ผักชี ลุงชาบูหายไปไหนพี่ผักชี สุดสวยยังไม่เห็นลุงชาบูเลย พี่ชาบูงอนพี่หนีไปอยู่บ้านผักกาดสุดสวย พี่ผักชีสุดสวยไปเล่นก่อนนะ พี่ผักชี อย่าลืมไปง้อลุงชาบูนะ จ้า สุดสวย มะนาว เดี๋ยวแม่ผักชีมานะ แม่ผักชีไปตามพ่อชาบูก่อนนะ มะนาว มะนาวไปด้วยได้ไหมแม่ผักชี มะนาว มะนาวไปเล่นกับพี่สุดสวยนะ มะนาว เดี๋ยวแม่ผักชีมา เดี๋ยวแม่ผักชีซื้อขนมมาฝากมะนาวนะ มะนาวไปเล่นกับพี่สุดสวยรอแม่ผักชีนะ จ้า แม่ผักชี แม่ผักชี อย่าลืมซื้อขนมมาฝากมะนาวนะ แม่ผักชี มะนาวเอาขนมแมวเลียนะ แม่ผักชี จ้า มะนาว พี่ชาบูกลับบ้านเราเถอะนะ พี่ชาบู ผักชีขอโทษนะ พี่ชาบู ไม่ พี่ยังไม่กลับ ผักชีชอบดุชอบบ่นพี่ พี่งอนแล้วนะ ใช่ ผักชีชอบดุชอบบ่นพี่ชาบู พี่ชาบูงอนแล้วเห็นไหมผักชี เราไม่ได้ตั้งใจนะผักกาด พี่ชาบูกลับบ้านเราเถอะนะ มะนาวร้องหาพี่ชาบูน่ะ พี่ชาบูกลับบ้านเรานะ ไม่ พี่งอนแล้วนะ พี่ยังไม่กลับ พี่ชาบู เดี๋ยวผักชีนอนรอพี่ชาบูอยู่ตรงนี้นะ พี่ชาบูจะกินอะไรไหม แต่เอ๊ะ ถามว่าพี่จะกินอะไรนี่ งั้นพี่กลับก็ได้ ผักชี พี่กินบุฟเฟ่ต์ปลาทูเด้อ ผักชีเร็วๆ กลับกันเร็ว
วันก่อนนะหนูอะนั่งมองไอ้นวลจันทร์อะมันกินอะไรก็ไม่รู้อะมันกินทุกวันเลยไอ้ขนมอันเนี้ยหนูขอกินก็ไม่ให้กินเลยอะหนูก็นั่งมองอะว่ามันดูดีตรงไหนก็ไม่รู้อะทำไมมีแต่คนชอบก็ไม่รู้อะแม่ก็รักก็หลงมันเลย ขามันก็สั้นๆอ้วนๆป้อมๆอะแล้วก็คนเยอะอะหนูก็ไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไมมีแต่คนชอบอะหนูก็แค่มาเล่าให้พี่ๆฟังเฉยๆอะ